เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาสอนลงมอดนะครับ ซึ่งผมจะสอนลงมอดยังไงแล้วก็มันจะมีแอปอยู่แอปหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนโหลดไปเลยนะครับ ซึ่งมันขั้นตอนง่ายมากนะครับ ผมก็เอาเกมให้ดูเลยนะครับ มันจะเป็นมอดแบบ ชุดเยอะๆนะครับ นะครับ อันนี้ไม่ใช่มอดอันนี้คือชุดผลนะครับ อันเนี้ยเนี่ย หมวก F อะไรเนี่ยคือชุดของผมหมดเลยนะครับ มันไม่ใช่มอดนะครับ ก็คือแบบอะไรอะ ไอ้พวกท่าเนี่ยผมลงเอานะ ครับ
Chegou a hora, solta o som.
ส่วนเดี๋ยวเราไปสอนกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะออกมาก่อนนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ในหน้านี้ ให้เราเออโหลดแอปอันนี้นะครับ ให้เราพิมพ์เข้าไปใน Play Store แล้วก็พิมพ์ว่า S K I N นะครับแค่นี้มันก็จะขึ้นให้เลยนะครับ S K I N นะครับ S K I N นะครับ แค่นี้มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ซึ่งผมก็ได้โหลดแล้วนะครับ ผมก็ให้ห้าดาวเขาไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรูปประมาณนี้นะครับ เป็นมอดไฟก็แค่เราก็แค่ เปิดเข้าไปนะครับ เปิดเข้าไปนะครับ หน้าแรกมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ให้เรากดตรงรูปชุดนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ คือผมจะเลือกเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสีเขียวๆตรงนี้ นะครับ ให้กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็ แล้วเราก็เอิ่ม เข้าใจแล้วนะครับ เราก็กดไอ้ตรงคำยาวๆภาษาอังกฤษสีแดงๆตรงนี้นะครับ แค่นั้นนะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะรูป ขึ้นรูปช่องคนอื่นนะครับ แล้วเราก็กดออกออกมานะคะ แล้วเราก็เข้าเกมได้เลยนะครับ ต้องรีด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เข้านะครับผมไม่ต้องรีแล้วเพราะว่ามอดมันเข้าอยู่แล้ว นะครับ ตอนนี้ เอาไปทำกันได้นะครับ บ๊ายบายไปแล้ว